สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมขออนุญาต นะครับ ออกห่างจากเรื่องเทคนิคกันนิดนึงนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ผมจากการที่เราได้ไปเป็นที่ปรึกษาไปให้คำแนะนำหลายๆที่บริษัทเนี่ย พบว่าเจอปัญหาที่ คล้ายๆกัน และมันเป็นปัญหาที่สำคัญ ส่งผลต่อการทำงานเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ปัญหานั้นคือปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราทุกคนเนาะ เรา เราเราเราเจอปัญหาน้องโคนะมาเดินเล่นมาเดินเล่นในบ้าน บางบริษัทเนี่ยน้องโคเนี่ยไปเดินเล่นในบริษัทเลย ทำให้ผู้จัดการผู้จัดการพนักงานต้องถูกกักตัวกักใจนะครับ แล้วส่งผลยังไงก็ส่งผลให้บางทีเนี่ยทีมงานก็ถอดใจเนาะ ถอดใจงานลดกำลังใจหดหมดแรงเดินหมดพลังใจ หมดพลังไฟในการทำงาน แล้วก็เลยบอกว่าแล้วพลังใจเนี่ยจะมาได้ยังไงคือการทำงานในโรงโรงหล่อในโรงหลอมหรือโรงฉีดอลูมิเนียมนะผมถือว่าเป็น เป็นงานที่ท้าทายความสามารถ เพราะว่าอะไรเพราะว่างานนี้มันเป็นงาน ร้อน อันตราย งานอลูมิเนียมเนี่ยเราเราอยู่ในเตาเนี่ยน้ำอลูมิเนียมมันหกร้อย เจ็ดร้อยองศา เนาะ เรานึกภาพน้ำร้อยองศาเวลาเราไป กินกาแฟเนาะเราไปกดน้ำจากกระติกเนี่ยบางทีเนี่ยน้ำน้ำมันลงมันกระเด็นใส่มือเราเนาะไอ้แค่นั้นมันยังจี๊ดๆเลยเนาะ แล้วลองคิดดูเนี่ยว่า ถ้าน้ำอลูมิเนียมหกร้อย เจ็ดร้อยองศามันจะขนาดไหน อันนี้ยังไม่รวม ปัญหาจิปาถะน้ำอลูมิเนียมหกนู่นนี่ระเบิดปุ้งปัง เพราะฉะนั้น งานโรงหล่อโรงหลอมโรงฉีดอลูมิเนียมผมถือเป็นงานที่ เป็นงานที่สมบุกสมบันเป็นงานของลูกผู้ชายตัวจริงนะครับ ซึ่งการที่จะทำงานการที่ขับเคลื่อนงานแบบนี้ได้เนี่ย มันเทคนิคต้องมีพลังใจต้องมา แล้วถามว่า พลังใจเนี่ย จะมาได้ยังไงนะครับ พลังใจเนี่ยอยู่ดีๆบอก พลังใจมาหน่อย มันไม่รู้จะมายังไงเนาะ เอางี้ก็แล้วกัน คือผมเนี่ยมีเคล็ดลับส่วนตัวที่ผมได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์และผมก็ใช้กับตัวเองมาตลอดก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ เรา เราลองนึกเคสตัวอย่างกันก่อน เอ่อ อย่างที่เรียนให้ทราบนะช่วงนี้น้องโคมาเดินบ่อยนะเราก็อยากจะออกกำลังกายออกออกกำลังกายกันนะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เราก็อยากจะวิ่งตอนเช้านะเราก็ ไปซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าวิ่งนะแล้วเราก็ออกวิ่งนะไม่ทราบว่ามีใครเป็นเหมือนผมไหม วันแรกก็วิ่งอยู่วันสองสามก็วิ่งอยู่วิ่งไปวิ่งมาก็ ก็เริ่มหยุดวิ่งนะ หรือ บางท่านบอกว่าเอ้ยซื้อลู่วิ่งดีกว่าซื้อลู่วิ่ง เอาลู่วิ่งตั้งไว้ที่บ้านเลยสะดวก วิ่งได้สบายไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวฝนไม่ต้องกลัวรถเฉี่ยวรถชนฝนตกแดดออกวิ่งได้สบาย สะดวก ซื้อลู่วิ่งมาสักพักสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นสิ่งมหัศจรรย์มีจริงในโลก จากลู่วิ่งเนาะเปลี่ยนจากลู่วิ่งกลายเป็นราวเสื้อผ้ามีใครเป็นบ้าง มีใครเป็นบ้างไหมผมเป็นนะผมก็เคยเป็นซื้อลู่วิ่งมาปั๊บมันเปลี่ยนกลายเป็นที่แขวนเสื้อผ้าไป ไอ้พลังใจตอนต้นน่ะที่เราวางไว้เนี่ยมันหายไปไหน มันหายไปได้ยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย พลังใจเนี่ยมันจะมาได้เนี่ยมันมีความลับอยู่สองข้อที่ผมใช้อยู่นะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือ เราต้องมีเป้าหมายก่อน ลองนึกดูนะถ้าวันนี้คุณหมอบอกว่าคุณต้องวิ่ง ทุกเช้าคุณต้องวิ่งสามกิโลต้องวิ่งเพราะว่าคุณหมอเนี่ยตรวจพบ โรคบางอย่างถ้าไม่วิ่ง ตาย ถ้าไม่วิ่งตายถามว่าเป็นยังไง วิ่งสุดๆเป็นผมก็วิ่งวิ่งทุกวันวิ่งทุกวัน ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป้าหมายเราเด่นชัด แต่เป้าหมายตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับพลังไฟที่เริ่มก่อตัวมันเป็นไฟที่เริ่มก่อตัว พอเริ่มก่อตัวเนี่ยเราต้องทำให้ไฟมันติดใช่ไหม ไม่ใช่พอมันไฟมันขึ้นมาแล้วมันมอดไง พอมอดเนี่ยลู่วิ่งมันถึงกลายเป็น ไอ้ราวเสื้อผ้า พลังไฟที่เกิดเล็กๆเราจะทำให้เป็นกองใหญ่ได้เนี่ย มาจากเคล็ดลับข้อที่สอง นั่นก็คือ พลังแห่งวินัย พลังแห่งวินัยเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างให้เกิดพลังใจได้ ยังไงกลับมาเรื่องของการวิ่งเหมือนเดิม เราวิ่งทุกวันวิ่งทุกเช้าวิ่งทุกวันวิ่งทุกวันและวิ่งทุกวันวิ่งอย่างเป็นวินัยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พลังแห่งความอึดถึกทนฮึด มันจะมาใช่ไหมมันจะมา บอกว่าบอกพนักงานเอ้ยเราต้องฮึดเราต้องอึดเนี่ยพนักงานบอกไม่เข้าใจแต่เราทำทุกวัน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 พอทำทุกวันพลังฮึดอึดถึกทนมันจะเกิดขึ้นพลังใจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเป้าหมายและพลังแห่งวินัย เราเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ คนสุดยอดเหมือนอย่างคนนู้นคนนี้นะ ขอเพียงเราเนี่ยทบทวนเป้าหมายของตัวเรา เป้าหมายขององค์กรเรานะเป้าหมายของทีมงานเราแล้วเราก็ใส่พลังวินัยลงไปใส่ไปทีละนิดทำทุกวัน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 ใส่พลังวินัยเข้าไปทุกวันพลังใจก็จะเติบโตเข้มแข็ง นะครับมีพลังขึ้นมาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีพลังต่อสู้อุปสรรคต่างๆกันได้นะครับ ความรู้ทางด้านเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่าสำคัญก็จริง แต่ว่าอย่าลืมพัฒนาศักยภาพของตัวเรา พัฒนาศักยภาพของทีมงานเรา ให้ทีมงานเนี่ยรวมทั้งตัวเราเนี่ยมีพลังกายพลังใจ พร้อมที่จะรับกับปัญหา มีพลังใจในการต่อสู้เรียนรู้ และที่สำคัญมีพลังใจในการไม่ยอมแพ้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามผมนกซังคนหล่อขอเล่า มีคำถามเทคนิคคำถามการพัฒนาศักยภาพทีมงานต่างๆ ฝากกันได้นะครับ แล้วพบกันกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าในคลิปหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ